นี่มึงเป็นมอญหรือเป็นคนเนี่ยไอ้นั่นแต่งตัวมันมันหลางทรงเลย
เฮ้ย เอาไงอะ
อ๋อ
เอาไงตื่นเต้น ฉันตื่นเต้น
ไอ้ไก่และก็ไอ้กบ
โดนจับได้หรือเปล่า
เอา
ว่ายังไง
ยังไงวะ
เอ็งชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่ามะละกอสุก
ไอ้มาละก็สุกและก็
มะเร็ง
มะเร็ง
ตับ มึงอย่าลืมนามสกุลดิ
มะเร็งตับ
เออ
เราไม่รู้ว่าภาษาที่เราได้มานะมันถูกหรือผิด มาเจอผอมอนคนนั้นก็ดีแล้ว
อืม
เอ็งเขาไปพิสูจน์เลย
นะ
เราจะได้รู้ว่าภาษาที่เราได้มานะมันถูกหรือว่ามันผิดอืม
ถ้าอย่างนั้นกูเข้าไปยักนายเขาออกก่อนดีไหม
เออเขาไปเลย เขาไปยักหนาเลย
ต้องพิสูจน์ก่อนว่าภาษาที่ได้มานี่มันแม่หรือเปล่า
จะได้รู้
อุ้ย
ออไหมออไหม
ไม่ออ
ไม่ออ
อีกเที่ยวหนึ่ง
จะถูกหรือผิดวะ
มึงหนิ่งหนิ่งไว้ก่อน
ออ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เจอมอนกวนตีนเขาแล้ว ไม่
ทำไมวะ
ไม่ออก
ไม่ออใช่
มันไม่ออก เอางี้เดี๋ยวกูเข้าไปยิงภาษาก่อนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็ตายดิ
จะ
กูส่งภาษาไม่เอาปืนไปยิงมัน
อ่ะ ก็มึงบอกไปยิงภาษา
จะดีเลยวะ
ฮะ
จะดีเลยวะมะเร็ง
โอ้โห
ของใคร
ของ
ของใคร
อะไรวะ
มองใคร
ของเราของเรา
ขี่สงสัย
มึงจะไม่รู้หรอกเขาไม่เขาปิด
ขอบคุณครับ
และหน้ามึงจริงจังอะคือเดี๋ยวเขาก็
แมส
ไอ้นี่มอนอะไร
ตกกระจายหมดนะ
เอางี้กูไปยิงภาษาก่อนเลย
ไปยิงภาษาก่อนนะ
ไป เขาไปพิสูจน์ก่อน ว่าเขาใช้มอนจริงหรือเปล่า
ไอ้ไอ้มองนี่แต่งตัวมาร่างทรงเลยว่ะ
มึงผีนองหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเลย
มานอง
อ๋ออ๋อยังเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนึกคือที่ก่อไล่
เอาไม่ใช่เรื่องนี้หรือ
แหกล็อกแหกล็อก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอางี้มึงเข้าไปเลย
ที่มึงพูดนะไม่ใช่ที่มึงต้องพูด
กูลืมไม่ได้เล่นนาน
โอ้ไอ้บัดซบ
ขนาดในเรื่องไม่ยังชื่อไอ้ไก่เลย
ใครพูด
มึงบอกกู
อ๋อกูเหรอ
ใครก็โจทย์
ไป
งั้น
เข้าไปพูด
เขาไปถามเองดีกว่า
เออเออเออ
โอ
มาแล้วมาแล้ว
้ทันนะยังไรชื่อ
อ๋อ
โอ้
เราเองยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ยง่ายง่าย
เอ
แล้วเอาแล้วเออและนี่เขตชายแดนซะด้วย
เปล่าเปล่าพอพอนุ่ม
นี่เขตชายแดน
ทำ ทำไม
นะ ถ้าเกิดเป็นมอญปลอมมาก็บอกกะลำแต่โดยดี
ไม่มีชื่อ
ทำไม
นะเพราะเราเนี่ยก็ปลอมมาเหมือนกันเว้ย
เฮ้ย ป
ไม่พูดอะไรเนี่ย
มึงจะไปบอกเขาทำไม
ปลอมปลอม
แปลกแปลก
ปลอมมา
ไม่ใช่ไม่
ยังไม่มีชื่อนะต่อป่านนี้แล้วยังไม่มีชื่อ
อ้อ จำชื่อได้แล้วล้อเล่นล้อเล่น
มอนบ่าอะไรรอเหล่นรอเหล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ เจ้าสำเนียงนี้พอหนุ่มเอ้ย
กูลองใจพวกมึงดู
เออ
เราเองมีชื่อว่า มะสรุมชื่อ
อ๋อมะสะดุม
ท่านนะยังไรชื่อ
เรามะการชื่อ
มะการ
เรา มะละกอสุกชื่อ
ไอคนนั้น
ต่ำจัง
เรามาเล็งตับ
อะ
ชื่อ
น่ากลัว
ย้อนหลักเอาเอาย้อนหลักไป
ชื่อ
อะไร
หยอดลักตาย
เออ
เขาถามชื่อมึง
ไม่ ลืมหัก
ก็หยอดลักตาย
เนี่ยข่าวมันนานแล้ว
อะหยอด
อะไรอะ
เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
หยอดลัก
หยอดรักตายอะ
และหยอดลักเป็นอะไรตาย
มะเร็ง
ตับ มันก้อยไปแล้วกูลืมกูขอโทษ
มึงมันเลยกัก เล่นมุกไม่เลยก็ขาดอีก
อ๋อไอคนนั้นนะมานี่มานี่
ใคร
ดู เป็นมอนอะไรเนี่ยทำไมดูไม่ลาเลิงเลย
มานี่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 ปาลัดดา
มานี่
เอ้ย
เลิกกินละโตนี่ก็
ไม่ใช่เพลง
เขาเรียกมานี่
เมื่อนี้เมื่อนี้ไปหาเขา
มานี่
เขาสงสัยอะไรตอบเขาไป
หน้าตา ดูไม่ค่อยสบายเลย เป็นมอนอะไร
ฮะ
มึงอะเป็นอะไรเป็นอะไร หน้าตาดูไม่ไม่ค่อยสบายเลย
เขาถามว่ามึงน่ะเป็นอะไรตาย
อ๋อเป็นมอนอะไรถึงได้เป็นแบบนี้
เป็นมอนอะไรเอ่อไม่ไม่ลาเลิกไม่สดใสเลย
อ๋อเรามาจากตระกูลมอนงอย
อืม
นะ
มอนอะไร
เนี่ยเรามอนงอย
อ๋อ
หมดเลยหรือเปล่า
ใช่เราตะคุณมองงอยครับ
มอนงอยอะทั้งนั้นเลย
กูไม่งอยนะ
เนี่ย สามเอ้ย มาสามคนก็ต้องงอยเออมากันสามคนเผื่อนกันมึงต้องงอย
กูไม่งอย กูไม่งอย
ทำไมมึงไม่งอย
เพราะกูไม่มีจะงอย
ว่า
ตายเลย
อะไรวะโตจนป่านนี้แล้วไม่มีอะไรงอยเลย
มึงงอยคนเดียวหรือไง ไอ้นี่นี่นี่ เป็นมอนปลอม มาหรือเปล่า
ไม่ได้ปลอม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ถ้าไม่ได้ปลอม ต้องตอบคำถามลุงได้
คำถามอะไรของลุง
อ้าวตอบตอบได้
ก็ถามมาก็ตอบได้
อ้าวมานี่มานี่
ลุงนี่เป็นมอญจริงหรือเปล่าสำเนียงแปลกๆ
กูเป็นมอน
เอาเป็นมอญ
ตอบได้นะ
ได้
ถ้าอย่างนั้นฟังเลย สัวบาย จาปริมออยละ แปลว่าอะไร
มอนของแท้ต้องพูดแบบนั้นนะ
อ้อถ้าตอบได้ก็ตอบมา
และขยันพูดซะด้วย
กู
กูงงกับสำเนียงจะต้องมาแปลอะไรอีกกูเนี่ย
กูมอลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่งอ่ะเป็น
ถุงมะขามยองกระวังหน่อย
ตัวถีบไปหนูนเลย สัวบายจาปริมออยละ แปลว่าอะไร
ตอบไปอย่าให้เขาจับได้นะว่าเราเนี่ยปลอมมา ตอบเข้าไป
มึงใจเย็นๆ มึงอย่ากดดันกู
ตอบได้ไหม
มึงปลอมมาหรือเปล่า
ไม่ได้ป้อมใจเย็นๆพอมอจาสัวบายจาปริมออยละ
แปลว่าอะไร
สัวบาย
ตอบไป
สายบัว จาปริม
ตอบมา
จิมปลาออยละอะลอยพอมอจ้าพอมอจ้าฉันขอตอบเลยในประจำประตอจ้า
ไม่ต้องรีบ
ตอบว่าอะไร
สัวบายจาปริมออยละป้าวะสายบัวจิ๋มปลาอร่อย
โอ้โห ใช่ได้ ใช่ได้ ไปไป ไอ้คนนั้น ก็
ไอ้ป้ายไอ้ป้าย
ไป ไปเลย ไอ้คนนั้นอะมา
ตอบได้ใช่ไหม
กูตอบได้กู
นี่
กูเก่งมากเลย
ลงแล้ว
ครับ
ตอบได้ไงวะ
ไอ้คนนั้นมันตอบได้ไปแล้ว
ครับผม
มึง ตอบได้ไหม
ได้
อ่ะ ฟังนะ ปาโก ตีเบธนาสบาโล แปลว่าอะไร
โอ้โหที่พายากกว่ากูอีก
อยากเลย
ถ้าตอบได้มึงรอด
อืม
กูต้องบ่น
ปาโก
ไปเอา
ตีเบธนาสบาโล
เอาของกูไปบ่นซะแล้ว
ก็กูเห็นมึงเงียบกูนึกว่ามึงลืม
มึงไม่ มึงไม่มี มึงไม่เคยเห็นลิเกทีไงวะ กูต้องกูต้องทำนึกก่อนนะเล่นต่อ
เฮ้ย
ไอ้ยมอน
พูดมอนเนี่ยเดี๋ยวเขาได้ยิน
อะไรนะ
ปาโกตีเบธนาสบาโล แปลว่าอะไร
ปาโกตีเบธนาสบาโล
อืม
เฮ้ยเหมือนแขกเลยที่มึงพูด
ปาโกตีเบธนาสบาโลโอ้
อยากไหม
อยากมากมาย
ยังไง
เขา YouTube ไหม
ปาโก ปาโก
เออ
ปา
อยากเลยอยากเลย
ปากด ปาโก ปากด ธนาธนัด ปาโก ตีเบ
ตีเบก่อน
ปาโก
มึงคุยกับใครเนี่ย
ปาโก
อีพายมึง มึงขาไปแล้ว
ตีเบ
มัน
ตีเบนี่ติดเบ็ด ปรากฏติดเบ็ดธนาถนัดสบาโลสะบัดหลุด
ยังไง
พอมอจ้า
ว่ายังไง
ฉันขอตอบ
มึงจะจับทำไมอ่ะ
ไม่จะฉันขอตอบ
ตอบว่า
ปาโกติเบธนาสบาโรแปลว่า
แปลว่า
ปากดติดเบ็ดถนัดสะบัดรู้
โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้โห
เก่งมากเลย
เก่งจัด
เพื่อนเรา
แสดงว่าไม่ได้ปลอมมา
มีอะไรสงสัยอีกไหมผมมาสรุม
อย่ามาแย้ง กูหมด
เออ ชื่อว่า ไอ้หนุ่มจะไปไหนกัน
เราทั้งสามคนกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงฮงสาวดี
เอาถ้างั้น ให้ลุงไปด้วย
โอ้ไม่ได้นะ
ไปทางเดียวกัน
ให้ไปด้วยไม่ได้หรอกพ่อลุง ฉันทั้งสามคนจะไปทำธุระ ให้ไปด้วยไม่ได้หรอก
เอาเอาแม่
ไปไปไป
เอาเลยไป
เดี๋ยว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 ไปทางเดียวกันก็ให้ลุงไปด้วยสิวะ
แน่
เฮ้ยกูว่าให้เขาไปเถอะสงสารเขา
ทำไม
ก็เขามาขอร้องว่าเขาอยากไปกับเราด้วยมึงก็ให้เขาไปเถอะ
ฝากฝากขอเหตุผลหน่อย
มึง มึงมีวิญญาณไหมวิญญาณ
นะ
ขอเหตุผลที่จะให้ลุง
มีเหตุผลไหม ที่จะให้เข้าไปด้วย
อ่ะมีเหตุผลไหมที่แกจะมากับพวกฉันเนี่ยฮะ
กบ แก่แล้วแก่แล้วขอขอเดินไปด้วย
เออเขาก็บอกแกแล้ว
เป็นเป็นลมเป็นแรงไปจะได้มีคนช่วยกลางทาง
นี่ไง เหตุผลของเขา
เขาว่ายังไง
โอ้ยจิพายคุยกันเองเลยกูก็บอกให้เขาไปด้วยจบแล้ว
ขอนุ่ม
เอา
ให้
สงสารเขา
ไงดี
ให้ลุงไปด้วยคนนะ
จะไปขวางเราหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวค่อยไป ไปทิ้งที่อยู่ตอนอยู่ในเมืองก็แล้วกัน
เออเออเออ
สลัดทิ้งไป
ก็ก็ได้ก็ได้เพราะลุง
ไปด้วยคน
ให้ไปด้วยก็ได้ แต่ต้องสัญญากับฉันก่อน ถ้าเขาไปในวังหลวง ฉันจะทำอะไร ห้ามยุ่งห้ามเกี่ยวเข้าใจไหม
ได้เลย ลุงจะไม่อยู่ไม่เกี่ยวเลย ขอบใจมากนะไอ้
งั้นก็ไปกันเลย
เดี๋ยว
อะไร
มีอะไรผม
มีอะไรพ่อลุง
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เขาตกใจอะไร
ได้ฟังคำว่าขโมยเจ้าหนุ่มนอนคนนี้ ดูท่า ดูที
ไหวไหมลุง
ดูแล้วกระปี้กระเป๋า ลิ้นมันแข็งเว้ย
เป็นไอ้ เป็นไอ้หนุ่มนอน
ไอ้หนุ่มมอน
ไอ้หนุ่มนอนนะ
ไม่นอนกูยังไม่ง่วงเลย
เขาบอกไอ้หนุ่มนอนคนนี้
ไอ้หนุ่มมอน
ไอ้หนุ่มมอนคนนี้
ลิ้นเขาพัน
อ๋อ
เอ๊ะดูท่า เอ๊ะดูที
เออ
เฮ้ย มันช่างกระปี้กระเป๋า
มีอะไรหรือเปล่า
ดูพูดถูก พูดผิด พูด จะติดทางไทย หรือจะเป็นมอลรุ่นใหม่ เคยไปเมืองไทยหรือเปล่า จะดูดหน้า มันชื่อเหมือน
เป็นไรลุง
กับอุ่นเรือน มีเรา
ไหวหรือเปล่าไปด้วยกันใช่ไหม
ไปด้วยนะไป ไปด้วยคนแก้วไปอุ่นเรือนได้เลย
ดู ลุงพูดจาแม่งแม่งๆหรือลุงแกล้งมาเป็นมอน
ไม่มีอะไร ขอไปด้วยคนนะ
เพราะใช้ภาษาไม่แน่นอน หรือลุงเป็นมอนขี้เมา
ไม่มีอะไร
ดูภูมิฐา
ไม่มีอะไรไอ้นุ่ม
น เป็นผู้ใหญ่ ดูเหมือนคนไทยแท้ๆ รุ่นเดียวกับพ่อผัวแม่
เหมือนอุ่นเรือนจริงๆด้วย
ดูไม่แก่ไม่เท่า ยิ่งได้ฟังเสียงพูด เมืองเริงต้องหยุดสะดุ้ง
ไม่มี ไม่มีอะไร ฮะขอไปด้วยนะ ไอ้หนุ่มจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลย
จ้ะ
เสียงละไม้
ไปด้วยไปด้วย
คล้ายคุณรุ่ง เสียงของลุงมีเขา
จริง
คุณรุ่งทิ้งลูก ทิ้งแม่ จากไปไม่แล เห็นเงา
ๆนำทางไปเลย ไปไป
ไป
พอถึง ไม่มีอะไรใช่ไหมคุณลุง
ขอบใจ ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไป
อย่าลืมสัญญานะทำอะไรห้ามยุ่งห้ามเกี่ยว
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลยไปเลย
ไป
อย่าลืมสัญญา
เดินทางกัน
ขอบใจขอบใจ
ได้แล้วหามคืน
ศิลปินเรายังออกไม่หมดกับพี่น้อง
อุ่นเรือนจริงๆด้วย ไอ้หนุ่ม
ชมการแส